เฮ้ยอ๋อลงนั้นซ้ายล่าง
เจคอบ เอาละครับท่านผู้ชมครับเกมที่3นะฮะ มาแล้วครับเตโก้ครับ
ไปสู่บรรยากาศแบบเกาหลีเกาหลีกันหน่อยนะฮะ
เมื่อกี้รถมาอยู่ซ้ายล่างนะ
<laughs>
ไอตัวที่ล่องหนนี่คือเจคอบนั่นเอง นะครับเอาละครับ เตโก้นะฮะนี่ครับคือ Best of Tego ครับ Q Confirm เนี่ย9 Q นะฮะ10 point แต้ม ranking นะครับ รวมไปถึงนะครับ Attack All Round แล้วก็ MITH ครับ
3ทีมนะฮะ
10 Q 1 point ใน MITH Attack All Round ใน6 Q 6 point ครับ ส่วน Q Confirm ฮะก็มีผู้เล่นนะครับที่เป็น Best Player ด้วยนะครับ6 Q 725 Damage
นี่ครับผม
โอ้ตารางเครื่องบินแบบนี้นี่คือค่อนข้าง balance นะครับก็คือใช่ฮะเริ่มต้นจากซ้ายล่างลงมาแล้วไปจบที่ขวาบนนะครับ
กลางๆ ต้อง
Airport
แอร์พอร์ตนะครับตรงนี้ลงมาเป็นบุรีรัมย์นะครับทีมแรกครับฮัปโป้ครับ ลงมานะฮะ ส่วนทางด้านของเดเทดเนี่ยลงไปที่โฮซานนะครับ นี่ครับยองชอนนี่เป็นทางด้านของแวมไพร์นะครับผมเทอร์มินอลครับ MITS ครับ
ใช่ครับ
โรยตัวกันลงไปเกือบครบทุกทีมแล้วลายเครื่องบินอย่างที่พี่อาร์ตบอกกลางๆนะฮะไม่ได้เรียกว่าห่างเมืองประจำไกลเท่าไหร่แต่ละทีม
ใช่แล้วครับ ต้องบอกครับสถานการณ์นี้ครับ MITH ลงไปที่กลางแมปเลยนะ โอ้แล้วเป็นวงซ้ายครับโซนเกาะซ้ายด้วยนะโกด็อกฮะแบบนี้ ท่านผู้ชมครับมันมอบให้กับทีทอนไฟอีกหรือเปล่านะครับแต่รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Purple Mood นะครับ Sharper และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ครับ
ที่อยู่ในวงนะ4ทีมนะครับส่วนที่เหลือนี่โอ้โหต้องเข้าวงนะครับด้านบนลายยังว่างอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแอตทาราวนะครับ Infinity Sport Vampire นะครับ ก็ต้องรอดูนะฮะในช่วงวงที่2ที่3นะครับว่า จะบีบไปตรงไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ครับตอนนี้ฮะ คิวคอนเฟิร์มนะครับบริสคูครับ นี่ทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับในแผนที่เทโก้ครับส่วน Talent Prediction ขึ้นมานะครับ พี่วูกับผมเนี่ยไปในทางเดียวกัน
ครับผม
E Arena นะฮะ แล้วก็พี่อาร์ตคีรอสเนี่ยเป็นทางฝั่งของ Q Confirm ครับพี่เบนทาน่าครับ MITS ครับ
นั่นแหละครับส่วนหน้าที่2ฮะ Talent Prediction ครับพี่บอมไปที่เพอร์มูนะครับอาจารย์เฟรมธีรทรไฟแล้วก็อาจารย์อาร์ชครับ ไปที่ Vampire Esport แม่ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคือธีรทรไฟเองก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะ ที่จะคว้าแชมป์กินไก่ในเกมนี้เพราะวงพวกเขาด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะถ้าไม่ได้แบบว่าไปโดนแบบลุมนะ โดนชาร์จมานะครับหลายๆทางครับ P5 Q Confirm ครับ ก็พยายามที่จะ เกาะกลุ่มหัวตารางเอาไว้อยู่นะครับ Q Confirm เนี่ยตอนนี้อันดับ2ครับ61แต้มครับคะแนนก็ กลางๆระหว่างอันดับ3กับอันดับ1นะอยู่ระหว่างแบบแกปตรงกลางเลยนะครับ ลีลิกส์ครับ ขับรถไปต่อนะฮะเข้าวงฮะ ในช่วงต้นเกมแบบนี้ฮะ อันดับที่3นะครับเอียรีนาครับ นี่ครับเมื่อวานนี่คือไฮไลท์เลยนะพี่อาร์ต PNW ขวัญเก็บ3
ใช่ครับ คือจริงๆเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจับตามองนะสำหรับ PNW ขวัญนะครับ มี skill การเล่นที่ค่อนข้างโดดเด่นนะ จริงๆเป็นน้องๆที่สดใหม่ผมเชื่อว่าน่าจะ ไปได้ไกลนะในวงการ PUBG Esport นะครับ
ดูครับมิสเตอร์ออยนะครับ บริเวณโอฮยังครับ เมืองที่เขาฟาร์มอยู่นะฮะตัดมาที่วลีไทยครับผมเมื่อกี้ จบอันดับที่3ไปนะครับไป fight กับทางด้านของ T5 นะครับ แต่ก็ได้ kill ได้แต้มมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในเกมที่ผ่านมา ต้องรอดูเกมนี้กันต่อครับซึ่งขับผ่านไปเนี่ยเอสคิวลูเซียนะครับพี่กีนเนี่ยรออยู่ด้านขวา โอ้แต่ลายออกซ้ายไปครับน่าจะเป็นลายที่เข้าวงนะครับผม บริเวณทางด้านของยองชานครับ
ยองชาน
เรอิ FW ครับ นี่ฮะ น่าจะต้องข้ามสะพานนะพี่ฮะ FW นะครับผมไม่งั้นนี่ลำบากครับ เราเปลี่ยนรถมาอันนี้รถอะไรนะพี่ฮะ ฟิล์มนะ
อะ
ฟิล์มแก้วอ่ะกระจกแก้ว
ผมหมายถึงว่าหลังคามันเป็นหลังคาแก้ว
<laughs>
แม่ คือทรงรถมันดูโบราณนะแต่ว่าหลังคาแก้วซะทีนี้ นะครับก็ถือว่าล้ำดี ทันเดอร์ครับเพอร์มูดวันนี้พวกเขายังไม่สามารถกอบโกยแต้มได้มากนักนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะ ต้องรอดูว่าตั้งแต่เตโก้ไปเนี่ยจะเก็บแต้มได้สวยๆหรือเปล่า แต่ โอ้โหถ้านิ่งกว่านี้นะตองเคน่าจะใส่เลยนะครับ เขาน่าจะรอเหลี่ยมที่ออกมาหลังหิน แต่แบบนี้คุณเนี่ยมัน
โอ้
นัดเดียวฮะผมว่าตองเครออยู่แล้วเรียบร้อยอีกด้านหนึ่งครับเป็นตีน้อยพิธีช่วยคลอสไฟยิงทันเดอร์น็อกไป
เอาละครับจะปะทะเลยไหมครับเหมือนจะมีการขึ้นรถครับธนวัฒน์ทีเฮดบอกงานจะเข้าเพื่อนแม่ยิงไกลๆก็จริงนะแต่ว่าเสียงมันใกล้เหลือเกินครับ เอาแล้วตองเคโฟกัสอยู่แล้วตรงนี้ครับเออร์ซ่าบอกชาร์จเลยครับแม่แล้วโดนยิงสแปมมาตองเคปิดงานทันเดอร์จะเก็บไปและลุมใส่ธนวัฒน์ทีเฮดครับผมเออร์ซ่าได้บายเลยไหมครับตรงนี้ธนวัฒน์บอกไปแล้วจ้าขึ้นรถหนีไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โหเออร์ซ่าแกเลือดเต็มร้อยจริงๆนะหมายถึงว่า เลือดแกแบบว่าเลือดเดือดจัด นะฮะ คือมาคนเดียวนะสำหรับเออร์ซ่าดีว่าแม่ธนวัฒน์แกไม่ได้ตั้งลามรออยู่นะครับ
โอ้โหธนวัฒน์เองก็ไม่อยากจะเสี่ยงเสียตัวผู้เล่นเพิ่มนะ รีบขับรถออกมาจากบริเวณ จุดปะทะเลยครับ
ก็เป็นจังหวะที่ทันเดอร์แกไปเหมือนไปหาข่าวนะครับ ไปอยู่หลังหินหาพื้นที่ฝั่งตรงข้ามแต่กลายเป็นว่าไปซวยนะครับ ไปอยู่ในเป้าและระยะของตองเคพอดีเลยฮะ
Forest Gaming ครับ เริ่มได้แต้มขยับขึ้นมาจากเกมที่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ครับ 26 แต้มเท่ากันกับ Infinity Sport ครับ ก็เป็น อีกทีมหนึ่งนะที่เข้าวงมาเป็นเรียบร้อยนะครับ
เอาละฮะ
ไปต่อ
มันโถนะครับ
เรียกว่า มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ Forest แต่ก่อนนี่โหมาจาก
ครับ
แชมเปี้ยนชิพนะ Forest นะฮะตอนนี้คือแบบผลงานดีมาก
ใช่ฮะ คือทะยานดอกเดียวไป PGS 2 เลยอะ
เหมือนแบบแตกอะ
นะฮะ <laughs> มันเหมือนแบบ แม่สะสมมาแล้วก็โอ้โห
<laughs>
ทะลุทะลวงเลยนะ เป็นโบนัสของพวกเขาเลยครับในการที่ได้จาก Thailand Qualifier แล้วก็ไปสู่ PGS 2 ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงพีคของพวกเขาเลยนะสำหรับ Forest Gaming คือเหมือนทำอะไรก็ดีหมดนะ
ต้องรอลุ้นกันต่อนะสำหรับรายการนี้เนี่ย Forest ครับว่าจะ
ใช่ครับ
ติดคีไปต่อที่ PGC ได้หรือเปล่านะ MITS ครับ ตัดมานี่รีกรุ๊ปกันอยู่ครับ 4 คนเลยฮะ ส่องไปเห็น 1 ทีมครับโรสนันหมาย
จากกรอฟครับ ขึ้นมาที่ไฮกราวด์นะครับทางด้านนี้1นาที20วิครับที่เฟส2จะปรากฏขึ้นมาครับทำให้หลายๆทีมเนี่ยเลือกที่จะซื้อใจนะครับว่าวงจะเด้งเข้าขวา มากินครึ่งครึ่งหรือว่าจะเด้งเข้าซ้ายไปที่เกาะบน เต็มลำนะครับ
ดูครับ พยายามขยับขึ้นมาบนไฮกราวมากขึ้นครับ MITS 1 นาทีครับ จะอัปเดตต่อครับสำหรับวงนะ แหม
ให้ดูมุมของบุรีรัมย์ครับหนึ่งในทีมที่อยู่ในวงสวยเหมือนกันนะเพราะว่า จากที่วงแรกปรากฏขึ้นมาเนี่ยคือบุรีรัมย์อยู่ซ้ายล่างนะครับ ก็สามารถไปต่อได้เลยครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โใน2เกมที่ผ่านมานี่ขยับขึ้นมา30 แต้มนะครับเฮ้ยแล้วตรงนี้วิ่งมาเป็นเพื่อนกันเลยอะ
เฮ้ย ส้มๆเหมือนกันแต่ความเข้มไม่เหมือนกันฮะ
โอ้โห
แวมไพร์กับ SW ครับ
เจเยอร์ได้ยินเสียงรถนี่ไม่กล้าที่จะหยุดนะฮะ <laughs> วิ่งต่อไปเรื่อยๆครับ หลายคันเหลือเกินครับเจเยอร์
มา reset กันใหม่ครับสำหรับเจเยอร์วานาวันครับ โอ้โห SW Sport ซิกแซกแยกมาครับแล้วเกาะกลุ่มอยู่3นี้ครับบานาน่าวัน
แล้ววง
กดฟลุกโอ้โหแล้ววงเด้งขึ้นไปจบเกาะบนอย่างที่คิดไว้ครับ ซึ่งในบ้านที่อยู่ กลางวงเนี่ยคือโกด็อกนะครับมีวลีไทยกับ ซีโรทอน5นะครับ ที่เหลือมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ข้ามขึ้นมาเช่นกันนะครับและมีอินฟินิตี้ที่อยู่ใกล้บุรีรัมย์นะครับขวาบนเนี่ยเป็น Attack All Round นะครับจะปะทะกับ FW หรือเปล่า
แต่เจเยอร์นี่เนียนอยู่แล้วนะครับพยายามจะเดินใส่เข้าหามา แล้วยังไงครับจะตัดได้สักหนึ่งไหมครับเจเยอร์
น่าจะหนึ่งทีมที่ดูสบายเนี่ยก็คือ AG นะอยู่ด้านบนสุดไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับ มาดูฮะ AW Sport กับ Vampire ใครจะอยู่ใครจะไป แต่เขาไปแล้วฮะ AW
W ไปไวเลยนะตรงนี้ครับไม่ได้สนใจอะไรครับมีใครยิงเรียกมาก็จริงครับ แต่ปลายทางเขาคือน่าจะกลางวงครับบริเวณขอบเมืองของโกด็อกนะครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วไปสุดเลยอะ อ้อมาอีกทีหนึ่งครับ อย่าบอกนะว่าอ้อไปเจอกับทางด้านของวาลีไทยหรือเปล่า โอ้โหแล้วแปะ เนินนะครับ MITS โอ้โห รถมันน่าจะลำบากนะฮะวงแบบ ไกลพอสมควรครับตัดสินใจใช้นี่เลยครับบอลลูนนะ
ใช่ครับ
เหาะมา
บอลลูน
เฮ้ย
ลอยขึ้นมาแล้วลงไปแบบนี้ครับ จะไปเป็นเหยื่อของใครหรือเปล่าฮะ MITH อุ้ยแล้วลงมาตรงนี้คนที่เห็นอยู่นี่คือลิลิกและแกยิงใส่ชุดแรกครับ คนที่เจ็บที่สุดเนี่ยคือเอ็กโครซิตครับ แต่ไม่ได้ยิงต่อนะ
ไปเลยฮะตอนแรกแกมาจ้องไว้อยู่แล้วนะบ้านหลังนี้นะครับ แต่พอแบบ MITH ลอยล่อนลงมา4คนนี่แกไปเลยครับ ลิลิกส์ครับ เอาเลยครับผมตอนนี้เหลือกันอยู่63คนนะครับ
ครับ1 นาที 20 วินาทีครับในการที่จะหาพื้นที่กันต่อไปครับ ก่อนที่ประกบวงที่3ขึ้นมาครับ
โอ้นี่ครับเออารีนาครับบริเวณทางด้านของแฮมูซานะ
เพิ่มบุครับเสียทันเดอร์ไปครับ ให้กับทางด้านของชาร์เปอร์แต่ว่าตอนนี้นี่ พวกเขาเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ของวงโซนขวาบนแล้วนะฮะ มาทีมหนึ่งเหมือนกันครับฟอเรสครับ
ต้องเข้าวงก่อนครับ โอ้น่าจะหม่งเข้าไปกลางวงกลางเมืองเลยหรือเปล่านะครับผมฟอเรส โอ้โหสูงจัดนะฮะ แต่ก็มีโอกาสโดนยิงร่วงนะเราเห็นหลายๆครั้งนี่คือแบบ หมดสิทธิ์ที่จะเล่นต่อนะถ้ายิงร่วงกลางอากาศนะครับผม
มันเป็นระยะที่ยิงได้นะครับ
ดูครับโอ้โหแล้วแกไปยาวเลยครับตรงนี้ครับ ปลดสลิงลงมาแล้วครับ อย่าบอกนะด้านล่างนี่คือ T5 เต็มๆนะครับผม Forest กับ T5 ครับโรสเตทหามุมยิงครับ เหมือนเห็นนี่แล้วสอยนกสักหน่อยตรงนี้โรสเตทโดนชาร์จมา3คน4คนไปเลยครับผมใครจะอยู่ก็อยู่
โอ้โห โรเซ่ถือว่าตัดสินใจได้ไวครับแล้วรถที่จอดไว้นี่คือพร้อมออกนะครับ
แบบเป๊ะเลยนะทางคือแบบ
ใช่พอเห็นว่าเยอะครับลงมาที่บ้านเขาเขาออกรถออกมาเลยแล้วทันด้วยครับ แต่ทีนี้วงเมื่อสักครู่นี้นะ ล่าสุดวงบีบเข้าขวาบนนะครับก็คือหลบโกด็อกมาหน่อยนะ
ดูครับมียิงใส่กันอยู่ปะปลายนะครับบริเวณด้านหน้าเมืองของโกด็อกครับ
ขอดูวงอีกทีได้ไหมฮะ ถ้าใจดีนะครับ
ผมว่าน่า
SWV Sport นะฮะเคลื่อนตัวเข้ามาในวงนี่ฮะดูอีกทีนี่วงเข้าขวามาเนี่ยคือโกด็อกเต็มๆซึ่งก็ไปเข้าทางของทุกทีมที่เข้ามาในโกด็อกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีละทอนไฟฟอเรสเกมมิ่งฮะแวมไพร์วาลีไทย SW ครับและด้านล่างคือชาร์เปอร์นะครับทีนี้ด้านบนมีแท็กออเราจะเข้ามาเนี่ยแท็กออเราค่อนข้างจะเฮงนะลงมาเนี่ยไม่เจอใครนะครับในโซนด้านนั้นนะครับเพิร์มูจะเข้ามายังไงครับ AG ขึ้นรถมาแล้วจะพุ่งเข้าชน FW หรือเปล่า
แต่ว่านูรินนะเปิดหัวตองเคน็อกดาวน์ไปครับ SLR ยังไงดีครับ โอ้โหเดเทดนี่อยู่ขอบวงนะครับ
ใช่ครับ
ไกลๆนี่มีคิวคอนเฟิร์มนะรอเจาะเข้าอยู่อีกทีมหนึ่งแต่ว่าโอปอนครับจ่าย damage มา55 damage โอ้โหแต่ว่ายิงสวนคืนไปเรือนคิวก็เจ็บหนักเหมือนกันครับจ็อบแจ๊บไปน็อกโนอาด้าได้ครับตรงนี้ AG ขับรถผ่านไป UNQ รอรับอยู่แต่ว่าเป็นเมกาลอสลูดไป2ครับโอ้โห double knock ล่วงรถไปเลยครับเกียงกับริวแล้วตอนนี้ติดงานออกจากเกมเลยครับ ซับเบิร์ดยัง ไม่โดนนะครับ AG สำคัญเหมือนกันครับตรงนี้โดนลูดไป2นะครับแล้วดูครับธนวัฒน์ทีเอสครับไปน็อกทางของเลอีได้ฮะระเบิดเมกาลอสไปซ้ำริวออกจากเกม แล้วยิงเจาะยางครับธนวัฒน์ทีเอส
โอ้เราดูครับธนวัฒน์ TH ซ้ายก็เห็นขวาอ้าวแล้วจาคุรอฟครับไปน็อกวงซะแล้วครับไม่รู้ว่าโดน damage มาก่อนจากการยิงหรือว่าไปน็อกวงโดยตรงนะครับ แต่ธนวัฒน์ครับโอ้โหโดน DTYS ครับยิงต่อเล็กต่อน้อยมาครับจนน็อกไป
โอ้แต่ไกลพอสมควรครับน่าจะหลบหลังหินให้เพื่อนมาช่วยได้นะครับ
ใช่ครับแต่น่าจะหลายก็บอกยิงมาพร้อมกันครับแต่ว่าเป็น DTYS ที่น็อกไปใน last bullet นะครับ
ดูครับคุกกี้ขับรถมาอะไรครับ เอาเลยโคสิครับไปโดนเอ็ดดี้ครับ ยิงน็อกดาวน์ไปนะครับแล้วปิดงานไปเลยครับโอ้โหแล้วแบบนี้ รถไม่มีเป็นเหตุนะครับผมบอกเลย MITS ครับเหลือกันอยู่3คนนะครับตอนนี้แซมนิกไปน็อกทางด้านของเลลิกซ์ได้ครับแล้วดูครับทิกเกอร์ด้านหน้า ไม่น่ารอดเลยครับแบบนี้ MITS น่าจะได้แต้มมาแล้วฟุกกี้ครับ ขับรถส่งฮารวัต TS ไปเกิดเลยครับโอ้โห ดูครับแล้ววงอัปเดตออกจากเมืองมานะฮะออกมาทางขวาล่างของวงนะครับ T5 บ้านสวยงามเลยครับกลางวง และเดินของชาร์เปอร์ก็ถือว่า จัดว่าโดนใจอยู่พอสมควรนะครับแล้วดูครับแจนกุลอฟได้ kill จากทิกเกอร์ไป แล้วมา fight นี้ครับคิวคอนเฟิร์มกับ SOG ครับ พยายามปา grenade ปาชั่นใส่กันอยู่แล้วบาโบได้ kill จากเซซี่ไฟตอนนี้ขึ้นมากดใส่ระเบิดของเชคซิ่งครับน็อก PNW ขวัญไปและใกล้ๆตรงนี้ในสโมกก็เป็นโอปอน็อกแชมป์ไปครับแปดไปน็อกเจขอบได้แล้วคนสุดท้ายมิสเตอร์ออยเห็นตำแหน่งแล้วระเบิดย้อนไปด้านหลังไม่ถึงแล้วเป็นมิสเตอร์ออยสวนคืนเพชรเด็ดน็อกไป
อุ้ย มายิงจนแม็กหมดนะเมื่อสักครู่นี้มิสเตอร์คนสุดท้ายครับของ SOG แล้วมีระเบิดอัดหลังมาแล้วอัดซ้ายไปโอปอนได้คิวจากแชมป์ไปเรียบร้อยครับโอปอนกับเพชรเรด เคลียร์ SOG ออกจากเกมไปครับผมทำให้ SOG จบ 16 เป็นทีมแรกครับ
ถูกต้องครับแหมแล้วดูครับชาร์เปอร์พยายามจะมาแจมนะครับแต่ไม่ทันครับเขาเคลียร์ fight กันเร็วเกินนะตรงนี้ครับแล้วโคนาซี่ปิดงานทางด้านของโรสแนนไมล์ครับเจคอบไหลตายไปโรสแนนไมล์ไหลตายไปเหมือนกันเคนนายโดนซ้ำจากทางด้านของมาสเตอร์ครับ โอ้โหแซมนิกก็โดนกันครับปิดงานไปสแกปปี้โดนเจ้าแมนน็อกดาวน์ครับ
แหมแวบเดียวนะครับเฟสที่ 4 MIH เหลือคนเดียวนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยแหมก็มีการปะทะกันแล้วว่ารีไทายครับ น่าจะย้อนมารวมกันในเมืองนะครับแล้วเลือกบ้านตรงนี้ แล้วมาสเตอร์ไปเนาะใส่จ็อบแจ็คของ Infinity แล้วสแกปปี้โดนซ้ำจากเกมไปจากเจ้าแมนนะครับ AG อีกทีนึงที่เข้ามาสวยๆมาสเตอร์ครับไปเคลียร์จ็อบแจ็คออกจากเกมเหมือนกัน
เอาละครับเจ้าแมนครับได้ยินเสียงอยู่รอบๆนะครับแต่ยังไม่เห็นนะครับตรงนี้มาสเตอร์ปา grenade ไปด้านหน้าโอ้โหมันไม่ได้เข้าไปในบ้านนะครับผมจินเซียอยู่คนเดียว แล้วเน้นไปอีกลูกหนึ่งครับ หลบไปหลังบ้านทันครับ แล้วพยายามจะขึ้นรถไปโอ้โหครึ่งหลอดได้ไปใจมาครึ่งหลอดแล้วระเบิดมาโอ้โหจังหวะรถออกไปพอดีครับโอลิมปัสจัดให้ครับ น็อกทางด้านของจินเซียไปแล้วระเบิดอีกลูกหนึ่งซ้ำปิดงานไปทันทีครับแล้วดูมาสเตอร์ใจกูล้อบอกไม่ไหวครับตรงนี้ครับไกลวงเหลือเกินครับ MITH จบอันดับที่14ไปนะครับเบลมอสโดนน็อกจากเอ็ดดี้ มันโถครับไปได้การโนนิกน็อกอีก1คนนะบุรีรัมย์ตอนนี้แยกเล่นกันอยู่ครับแล้วมุมมันเปิดยิงฟรีเลยครับปู่ชิว ยังไงครับโคนาซี่ครับตกรถแล้วโดนมันโถซ้ำออกจากเกมไป เอาเลยครับผมโอสเกิร์ตครับ ไปปิดงานบอมโอจากเกมไปแล้วตรงนี้หันมาไอ้ดี้เจอทางด้านของเบลวอตครับซ้ำออกจากเกมไปก่อนครับเพอร์มุสจบอันดับ 13บุรีรัมย์4 kill และการโนนิกไหลตายเรียบร้อยครับเป็นแต้ม kill ให้กับมันโถไปปฐมพงษ์ได้โอทูสเกิร์ตน็อกดาวน์เจเยอร์ปิดงานโอทูสเกิร์ตเป็นการ steal kill แต่ว่าตรงนี้โอ้โหมอท่าครับของทางโลสเตทครับย้อยๆมาน็อกใส่เจไดไปแล้วแฟดครับ โดนบูโซนน็อกดาวน์ไปแฟดก่อนน็อกไปน็อกเอ็ดดี้ได้แล้วเดินดันใส่มานูลินคนสุดท้ายนูลินคนสุดท้ายเดินมาหาไม่เจอแต่บุรีรัมย์ออกไปแล้วครับจบ
โอ้โห
12
ที่ละทอนไฟนี่คือเลือกเหมือนแบบตาเห็นนะ จุดที่เขาเลือกเล่นตอนนี้อยู่กลางวงครับพื้นที่ที่เขาเล่นสามารถไปได้ต่อในวงนี้ครับแน่นอนว่ามีวลีไทยด้านบนอีกเช่นกัน AG จะเดินเข้าใส่วลีไทยแล้วโรเซตได้คิวจากเจไดไปนะครับตรงนี้แล้วดูเอ็กซ์คลูเซียไปน็อกใส่เจเยอร์ได้ของแวมไพร์ ยังไงต่อแล้วบูชิวครับโดนเก็บออกจากเกมไปจากตีน้อย PPT
โอ้แล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหมอลต้า หรือเปล่านะครับ
ไม่น่าใช่นะฮะ
โอ้โหเป็น
เหมือนได้ไประเบิดวงหรือเปล่า
ใช่ครับบิซ่าแกนเนตนะครับตรงนี้ครับปิดงานไอคิวเซียไปเลยครับแล้วรีบไปน็อกมันโถได้ครับผม อีกลูกครับสคีตย้ำไป โอ้ดากุนอฟของบอทฟุกครับตรงนี้ไปน็อกใส่ตีน้อยได้ครับ
ดูครับแท็กออนไลน์หรือช็อปเปอร์คนเดียวนะครับมี1แต้มคิวนะแท็กออนไลน์เรียบร้อยครับลาเต้หันมาเห็นและเก็บเกมไปทันทีครับ
นี่ครับมุมค่อนข้างเปิดเลยครับสำหรับลาเต้ฮะ แล้วเหมือนจะเห็นอีก2คนด้วยหรือเปล่าตรงนี้แล้วนูริน คนสุดท้ายบอกโอ้โห สู้ชีวิตจัดแต่ตรงนี้เดินขึ้นมาครับโดน เรเจครับ ปิดงานไปครับเดทเทจบอันดับที่10นะฮะตอนนี้อันดับ1อันดับ2ของตารางครับ T5 แล้วก็คิวคอนเฟิร์ม ยังอยู่กันครบ4คนครับ แข่งจัดเลยนะครับตรงนี้ ชาร์เปอร์เดินมาด้านหน้าดาไคลี่โอ้โหปูหลังหินครับตรงนี้ฉกไป1ครับเออร์ซ่าพาลุยออกจากเกมไป เรนเจอร์เอ็กปาแกนเนตจะเอาคืนให้ได้ครับโดนไปครึ่งหลอดแล้วหลังเข้ามาแบบนี้ตีน้อยปิดงานดาไคลี่ครับ ส่งอินฟินิตี้จบอันดับ9ไปเหมือนกัน
เอาละครับมารับชมกันต่อตรงนี้ครับชาร์เปอร์เสียเออร์ซ่าไปคนเดียวนะครับ กำลังเดินหน้ากินเกมต่อไปนะครับ
โอ้โหแล้วซูเปอร์ดับมาครับ ลงมาบริเวณแวมไพร์นะครับโอ้แต่เนินนี้ก็ลำบากครับโดนค้ำจากทางด้านของคิวคอนเฟิร์มครับ โอ้โหถ้าไหลออกซ้ายมานี่เจอกันแน่นอนครับ3 คิวของคิวคอนเฟิร์มเนี่ยพยายามไล่ตาม T5 อยู่แต่ T5 เองก็ ไม่ยอมให้ตามมาง่ายๆครับแหม พื้นที่ดีซะด้วยครับเกมนี้ของ T5 และดูครับ Bolt Action ครับ ของเจเยอร์ครับ AWM
AWM Vampire Sport ครับ ครบ 4 นะรอบนี้สำหรับ Vampire Sport นะครับ แล้วอยู่ใน top 8 ทีมซะด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะดึงตัวเองขึ้นมาอยู่ใน top 5 ได้ดีขึ้นแล้ว เพราะตอนนี้เขามี 40 แต้มนะครับ ถ้าปิดไก่เกมนี้ได้นี่ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์โดดไปถึง top 3 ครับ
มาครับ
AW Sport นะเพราะว่า Attack All Round เอยหรือแม้กระทั่ง Pearl Mood และ EA เนี่ยคือจบไปก่อนแล้วนะครับ โอกาสดีฮะ Vampire Sport
โอเคผมแม่พันยาก่อนตรงนี้โอ้ใช้เม็ดคิดเลยครับปั๊มยาเลือดมาเต็มร้อยแล้ววงอัปเดตครับเหมือนจะกลับไป บริเวณนะฮะ ขอบเมืองของโกด็อกครับ วลีไทยนะตอนนี้ดัง
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วโอ้โหระเบิด
โอ้โห ชุดเดียวเที่ยวสวรรค์ F ไปทางด้านของ SW นะครับ โดนทางฝั่งของ Ranger X และตองเคฮะ เคลียร์ออกจากเกมไปทั้งตี้เลยนะครับแหมตองเคเอาไป Triple Kill นะครับ แล้วตอนนี้คือตองเคใน3 kill Ranger X 2 kill ตีน้อย3 kill นะครับ9 kill จากชาร์เปอร์
แล้วเคาะต่อมาคิวคอนเฟิร์มฮะ
บอกเลยว่ามาดีมาก
โอ้โหต้องวนมาเจอกันหรือเปล่าครับเข้าตรงๆไม่ได้นะครับคิวคอนเฟิร์มเจอ T5 แน่นอน แล้วพอเป็นเนินอย่างนี้เนี่ย ใครแม่นกว่านี่ได้เปรียบนะครับ แล้วใครเขายิง mortar ตลอดเลยวะน่ะ
แล้วดอกนี้ยังไงเอาจนได้ฮะเจมส์ครับเฟรักบุเลตน็อกไปใส่ชิกซิ่ง แล้วจังหวะมาดูนะครับแมตช์ดาคูนอฟนะครับตัดมาที่ เจมส์ต่อเนื่องมาแล้วเพชรเดือดไปน็อกสเจเยอร์ได้เทรดขึ้นมาแล้วดูครับมีการยิงสวนมาเหมือนกันครับแม่ เอาแล้วเดมาซี่ไปน็อกสเพชรเดือดครับโอ้โหงูกินห่างเหลือเกินฮะสภาพนี้
แล้วเดินยัดใส่มาจูริโอฟาร์มานะครับ โอ้น็อกชนะปิดงานห้าของเชลซีออกจากเกมไปนะครับแล้วเจเยอร์ไหลตายนอกวงไปเลนเจอร์เอ็กมาแจมด้วยทีมหนึ่งครับ สำหรับของชาร์เปอร์ครับจูริโอครับไปปิดงานเลียนคิวครับน็อกดาวน์ไปแล้วเจมระเบิดปิดงานเพชรเดชไปเหมือนกันเหลือคนเดียวครับตอนนี้คิวคอนเฟิร์มเป็นทางด้านของโอปอนด้านหน้าและดาคุณนอฟจะซ้ำมาไม่ได้แล้วไหลตายไปเลยครับ
เป็นแต้มของจูดิโอแล้วเป็นสกีครับเก็บแต้มให้กับโอปอนไปครับทำให้ตอนนี้เนี่ย แวมไพร์มี5 kill แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดมาซี่กดใส่จูดิโอวิ่งซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ขอบวง จะไปต่อรอดหรือเปล่าแวมไพร์ครับตอนนี้ น็อกอยู่1เหลืออยู่2นะครับ ถ้าดึงเพื่อนกลับมาได้ก็ทำให้เล่นเกมต่อไปได้อย่างดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆแต่ว่า เรียบร้อยดีฮะสกีตแกนน็อกวงไปครับแล้วเจมส์ครับตายวงเรียบร้อยฮะเหลือจูริโอคนเดียวนะครับจากที่เห็น
มาครับผมจูโร่ครับ ลำบากเลยครับวันนี้ส่วนชาร์เปอร์ครับ9 kill ครับขับรถเข้ามาเกาะขอบวงไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเหมือนจะแจ้งตำแหน่งของแวมไพร์นะครับว่ายังอยู่นะฮะด้านบน
โอ้เสียดายครับแวมไพร์สปอร์ตไปติดพันอยู่ขอบวงนะครับ แล้วก็น่าจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้เลยครับ โอ้โห นี่ฮะตองเค triple knock จาก grenade แล้วก็ปิด kill ต่อนะฮะด้วยการระเบิด3ใบนะครับ และจูริโอครับเรียบร้อยดีฮะจบอันดับ6จนได้เลยครับ
เหลือกันอยู่ 5 ทีมนะตอนนี้ 15 คนครับ ทีไฟเนี่ยไปต่อได้ยาวๆเลยแล้วเห็นแล้วครับ 1 ทีมไกลๆครับธนดล แล้ววงอัปเดตต่อครับเฟสที่ 7 กลับมาไหมโอ้โหมันบีบไปกลางลานโล่งครับกลางทุ่งเลยครับแบบนี้ แต่ AG นี่อยู่ในวงแล้วนะครับ ชาร์เปอร์ต้องขยับอีกนิดหน่อยนะครับผมส่วนฟอเรสนี่โหลำบากเลยครับโดนดักอยู่ฮะข้ามไม่ได้ครับในเมือง
ใช่ครับ คือชาร์เปอร์ดูจะ safe สุดเลยครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เขาอยู่มันเป็นพื้นที่โล่งๆด้วย และอยู่ด้านล่างวงที่ไม่ได้มีใครวุ่นวายมาก แต่ แม่ทีไฟแกก็ไปตาดีซะแล้วครับ ก็เป็นชั้นโดนครับ เปิดน็อกใส่เรนเจอร์เอ็กซ์ไป คือมันดูไม่วุ่นวายกับใครก็จริงครับ แต่มันโล่งครับ อันนี้คือข้อเสีย แต่ว่าเทอทอนไฟครับ พยายามจะแง้มๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยอยู่กันต่อได้ โอ้โห แล้วเป็นมอท่านะครับ จากโรสเตดเฮ้ย double kill เลยครับมอท่าจากโรสเตด
ผมบอกแล้วยิงมาแบบเรื่อยๆเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้โหเมื่อกี้คือธนดลแกจะไปนะแกยิงน็อกแต่ว่าพี่มอสน่าจะบอกว่าไม่ต้อง
โอ้โห
ชี้ตำแหน่งให้เท่านั้นครับผมมอต้าไป2นะครับเหลือแค่ตองเคคนเดียวครับสำหรับชาร์เปอร์แล้วโถมใส่มา
เสียดายไม่ได้เห็น นั่นน่ะดิครับ
ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะ
แหมถ้าเฉียบนะ
<laughs>
แต่ซ้ายมือครับตองเค ระเบิดรอไว้ครับแล้วอัดลงพื้นมาแล้วเรียบร้อยตองเคยังรอด แต่เพื่อนได้บายไปแล้วและเรียบร้อยครับธนดลครับเก็บตองเคออกจากเกมไปฮะแหม4 kill ของเชียร์ทอนไฟครับ
โอ้โหดูครับไม่ปล่อยให้ยื้อนานครับปิดได้ปิดครับสำหรับทีไฟแล้วเหลืออยู่4ทีมตอนนี้ไดมาสตี้น็อก UNQ ครับวลีไทยเหลือกันครบ4ก็จริงแต่ตอนนี้โดนเปิดน็อกไปแล้วแล้วมาสเตอร์ไม่ไหวครับเป็นลาเต้ปิดงานออกจากเกมไปอันดับที่4ครับ Forest Gaming
คือต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมอท่านี่คือเกมเปลี่ยนนะดูฮะโรสเตดครับออนไฟต่อเนื่องครับเฮชอตซามิกรอสไป อัศวัตครับพยายามจะยิงเปลี่ยนสถานการณ์เหมือนกันเลยครับ โอ้เทียทอนไฟครับเล่นอย่างนี้นี่คือทีมเวิร์กเกินร้อยเลยครับ
ใช่แล้วครับ
จังหวะการปิดจังหวะการเคลื่อนตัวเอาพื้นที่นะครับ คือถ้าเขาไม่ปิดชาร์เปอร์เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมีอะไรมาคาใจเขาอยู่ พอเขาปิดได้เนี่ยเขาได้พื้นที่เล่นด้านล่างเลยครับ
ถูกต้องเลยครับถ้าแบบนี้ก็คือแบบ ถ้าวงออกมาจากด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นของเขาเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วดูครับพยายามจะยิงต่อ damage เรื่อยๆแล้วตรงนี้ครับลาเต้โดนเจ้าแมนเปิดน็อกไปแล้วเจ้าแมนคนเดียวแบบนี้ง้าง grenade อยู่แล้วจ่ายไปเข้าไม่เข้าครับโกดัง โอ้โหไม่น่าจะเข้านะครับแบบนี้ damage ไม่เกิดขึ้นมาแล้ววงอัปเดตต่อมาตรงกลางครับ
ใช่ครับ นี่ฮะทีทอนไฟครับยังคงใช้อย่างต่อเนื่องนะ
ปัด
กับปืนครกหรือมอท่าครับเราวัดอยู่
<laughs> พี่มอสอีกแล้ว
มั่งเข้าไป
บัม
ลูกนี้จะไปยังไงครับ กลางกระหม่อมหรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าครับคุณมอสคันจู
ปืนนี้ให้มันเกิดมาเพื่อเขาแล้วนะปืนคกเนี่ย
คือ double knock ฮะท่านผู้ชมแล้วก็มี 1 kill ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้โห ใช่ครับกำลังชุบๆกันอยู่นี่มาจากอากาศนี่ไหลตายไปหนึ่งโอ้โหแล้วมาอีกลูกหนึ่งเกือบไปครับ
โอ้โหมาเป็น red zone เลยครับท่านผู้ชม
อะไรนะเบโซนะแต่ก็โอ้โหมาแล้วปฐมพงศ์เป็นน้องเจ้าแมนได้ครับแบบนี้ทีมไฟคือแบบว่า
มันเกินไปว่ะคุณมอส เหลี่ยมเดิมเลย ลงมาโดนไดมาซี่อีกแล้วไปไดมาซี่ครับเดินถ่ายใส่ UNQ DTY เรียบร้อยครับแม่ไดมาซี่ double kill ไปครับแม่ก็อาศัยจังหวะชุลมุนครับความเจ็บปวดที่ธีรทรได้สร้างไว้เลยครับ
โอ้โหไม่ตายแล้วอีกลูกหนึ่งมาลงไปด้านหลังแล้วโล่งขนาดนี้กลางทุ่งเลยทุ่งสังหารครับแล้วยิงมาเรียบร้อยทีไฟครับ
โอ้โห ธีรทรไฟครับกินไก่ไปอีกหนึ่งเกมฮะแล้วต้องชื่นชมครับ โลสเตท JR ครับคนนี้ฮะที่ยิงมอท่าเปลี่ยนเกมฮะ8 kill ใช่ไหมเมื่อสักครู่
โอ้โห
90 แต้มเข้าไปแล้วฮะสำหรับตอนนี้ธีรทรไฟพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วดูจากสีหน้า ไม่ได้ดีใจอะไรมากนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณมอสคาจูดีใจสุดแล้ว
นะ
เพราะว่ามอท่าเก็บไปหลาย kill อยู่เหมือนกัน
<laughs>
แม่ most kill by มอท่านะฮะ
ครับผม ก็โอ้โห เมื่อวานนี้ก็มีไป2ไก่นะ